สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาพบกันวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จ ก็มาส่องพระกันนะครับ วันนี้ผมก็มีพระสมเด็จ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ราคาเราจับต้องได้ ถ้าเราจะหาสมเด็จวัดระฆังรุ่นเก่าๆ เราคงจะไม่มีกำลังเพียงพอนะครับ สำหรับที่เพื่อนๆที่ชื่นชอบพระสมเด็จ ผมก็แนะนำรุ่นใหม่ๆ ก็คือ รุ่นยุคปัจจุบันนี่สามารถหาเช่ามาบูชาได้ครับที่วัดระฆังนะครับ สมเด็จรุ่นนี้ก็มีการปลุกเสกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ที่พระอุโบสถของวัดระฆัง ซึ่งเกจิที่ปลุกเสกก็คือ พระธรรมธีรราชมหามุนี ซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดระฆัง แล้วก็มีพระพิมลภาวนาพิธาน ซึ่งท่านก็เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆัง องค์ที่สามก็คือพระครูวินิตสาธุวัฒน์ เจ้าวาดวัดอามธนบุรี องค์ที่สี่ก็คือหลวงพ่อลักษณ์อนันโย แห่งวัดสุทาวาสวิปัสสนานะครับผม แล้วก็ห้าคณะสงฆ์ของวัดระฆังที่ร่วมกันปลุกเสกพระรุ่นนี้ขึ้นมา องค์ก็สวยงามนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้บูชา มาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็ที่วัดผมเข้าใจว่าน่าจะยังมีอยู่นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้ วันนี้เป็นวันที่มีโชคมีลาภ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภนะครับผม ขอให้ได้เงินได้ทอง ขอให้บุญบารมีขององค์สมเด็จหลวงปู่โต จงประทานพรประทานโชคลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ